สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวย่านสยามกันนะครับ ใครหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าย่านนี้เนี่ยมีแค่ห้างดังเนาะอย่างพวกพารากอนหรือว่าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แต่ว่าบริเวณรอบๆนี้เนี่ยยังมีที่เที่ยวอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตึกมหานครเนาะที่นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปอีกไม่กี่สถานีเองเพื่อชมวิวกรุงเทพนะครับที่สวยงาม หรือแม้กระทั่ง Sea Life Ocean World นะครับ ก็สามารถดูได้เลยในพารากอน อีกย่านหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆสยามนะครับ ก็คือย่านสีลมเนอะเป็นแหล่งที่แบบว่าเที่ยวกลางคืนเลยนะสำหรับใครที่ชอบบาร์นะครับ มาได้เลย และที่บริเวณสยามนะครับยังมีพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมป์สันนะที่อนุรักษ์ความเป็นไทยเอาไว้นะครับ เราสามารถเข้าไปชมได้เหมือนกัน หรือใครนะครับที่ชอบงานศิลปะเนี่ยที่ย่านสยามนะครับก็มีหอศิลป์กรุงเทพนะให้พวกเราได้เข้าชมกัน ที่พักของเราในทริปนี้นะครับ นั่นก็คือ The Cotton Saladaeng Hotel เป็นที่พักเล็กๆ สไตล์มินิมอลเนอะในย่านสีลมนะครับ ก็สามารถไปได้ง่ายๆเลยโดยนั่ง เอ็ม อาร์ ที ลงที่สถานีลุมพินีนะครับ ก็ถึงเลยเนาะแล้วก็ที่นี่นะครับมีคาเฟ่ด้วยเนอะสามารถหาอาหารกินได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย ต่อมาเราจะพาไปเที่ยวชมตึกมหานครกันนะครับ ก็ไปง่ายๆนะเพียงแค่นั่งรถ บี ที เอส นะครับ ไปลงที่สถานีช่องนนทรีนะก็คือถึงเลยนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับถ้าจะขึ้นไปดูวิวด้านบนเนี่ยก็จะมีค่าเข้าชมนะครับ เพียงแค่ แปดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เปิดให้เข้าชมทุกวันนั้นเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนไปถึง หกโมงเย็นนะครับ แต่ว่าต้องดูอากาศด้วยนะ ถ้าวันไหนฝนตกหนักเนี่ยหรือว่ามีฝนตกนะครับเขาก็จะปิดไม่ให้ขึ้นชมนะ ก็จะไปเสียเที่ยวนะครับ ก็ดูพยากรณ์อากาศก่อนไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ ข้างบนเนี่ยก็วิวสวยมากๆเลยนะครับ มีคาเฟ่นะครับ สามารถนั่งได้ยาวๆเลยนะครับ มีเครื่องดื่มให้กินด้วย ที่ชั้นล่างสุดนะครับก็จะเป็นโซนของร้านอาหารนะมีทั้งคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะครับมีแบบเป็น food court ด้วยนะใครที่อยากกินหลายๆร้านพร้อมกันนะครับสามารถขึ้นไปที่ชั้นสองได้เลยนะแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูมากนะครับลองแวะชมได้ ต่อมาเราจะพาทุกคนไปชม Ocean World ที่ Sea Life Bangkok นะครับก็ตั้งอยู่ในห้างดังพารากอนเลยนะไปง่ายๆนะครับลง บี ที เอส สถานีสยามเนาะใครหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่าที่นี่เนี่ยมี Underwater World ที่นี่ด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปชมกันได้ที่นี่นะครับเหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยเนอะแบบเด็กๆนะครับเขาชอบมากเลยนะที่จะเห็นสัตว์ใต้น้ำนะครับแปลกตานะครับแล้วก็แทงน้ำเนี่ยใหญ่มาก ไฮไลท์ของที่นี่นะครับนั่นก็คืออุโมงค์น้ำที่เราจะสามารถมองเห็นนะปลานะครับตัวใหญ่ๆว่ายข้ามหัวเราอย่างใกล้ชิดเลย หลังจากนั้นเราก็เดินไปที่ตึกสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับเพื่อไปชม madame tussauds เนอะอันนี้เนี่ยเราได้ตั๋วมาจากการซื้อแพ็กเกจจาก Sea Life Bangkok นะครับก็สามารถใช้ตั๋วเนี่ยเดินเข้าไปได้เลยนะครับตั๋วอันเดียวกัน ต่อมานะครับเราก็จะพาไปที่หอศิลป์กรุงเทพนะตรงนี้เนี่ยก็เข้าชมฟรีนะครับแต่ว่ามันจะมีบางห้องที่อาจจะเป็นนิทรรศการพิเศษก็อาจจะเสียตังค์เข้านะครับที่นี่นะครับเขาก็จะปิดวันจันทร์วันเดียวเท่านั้นนะแล้วก็สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่ สิบโมงเช้านะครับจนไปถึงสองทุ่มนะครับก็ใครที่ชอบศิลปะเนี่ยลองแวะมาได้เลย ภายในนี้นะครับเขาก็มีคาเฟ่และร้านอาหารด้วยนะลองแวะชิมได้ สถานที่ต่อมาที่เราจะพาไปก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันนะครับก็ยังเป็นที่ที่อยู่ในย่านสยามอยู่เหมือนกันเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าแบบแถวแถวสยามเนี่ยมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยมาง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่นั่ง บี ที เอส นะครับแล้วก็มาลงที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะแล้วก็เดินเข้าซอยนิดนึงก็ถึงแล้ว เปิดให้เข้าชมทุกวันเลยนะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนไปถึง ห้าโมงเย็นแล้วก็ที่นี่ก็จะต้องเสียค่าเข้าชมนะเพียงแค่สองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีไกด์นะครับคอยพาทัวร์ในบ้านจิมทอมสันนะคือแบบได้รับความรู้นะครับแล้วก็ได้เห็นนะครับพวกวัตถุโบราณต่างๆนะของแต่งบ้านแล้วก็บ้านเรือนไทยในสมัยโบราณนะครับคือแบบคุ้มค่ามากๆเลย และตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซนนะครับที่เขาจะจัดนิทรรศการเกี่ยวกับผ้าไหมไทยเนาะแล้วก็บอกเล่าประวัติความเป็นมานะครับของจิมทอมสันรวมไปถึงธุรกิจของเขาที่เกี่ยวกับผ้าไหมเนาะส่วนใครเนี่ยที่ชื่นชอบผ้าไหมนะครับสามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะข้างล่างก็จะมีร้านขายผ้าไหม และก็ยังมีร้านอาหารกับคาเฟ่นะครับภายในนี้ด้วยนะก็จะเป็นอาหารไทยฟิวชั่นนะก็คือแบบหน้าตาสวยงามแถมยังอร่อยด้วยนะครับลองแวะชิมได้
House music.
ในคืนนี้เราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวชมย่านสีลมนะก็จะเป็นแหล่งรวมสถานบันเทิงนะครับโดยเฉพาะบาร์เนี่ยก็คือเปิดเยอะมากนะในย่านนี้ คือจะบอกว่าบริเวณนี้นะครับมีบาร์นะครับเยอะมากนะมีหลากหลายซอยให้เราเลือกนะครับก็สามารถเดินเล่นดูก่อนได้นะครับแถวๆนี้แล้วก็เลือกบาร์ที่เราชอบนะครับเข้าไปนั่งชิลๆได้เลยยาวๆทั้งคืน ในหลายๆร้านนะครับที่ย่านสีลมเนี่ยเขาก็จะมีการแสดง drag queen นะครับวันนี้เนี่ยเราก็เลยมาที่ร้านเซอร์คัสนะเพื่อจะมาดูการแสดง drag queen นะครับท่าทางจะสนุกเลยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า ในแต่ละร้านนะครับเขาก็จะมีตารางการแสดงที่แตกต่างกันนะก่อนเข้าเนี่ยเราสามารถสอบถามได้เลยนะครับว่ามีการแสดงกี่โมงบ้างนะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับหรือหากใครที่ต้องการจะอ่านรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเข้าไปดูได้เลยใน Facebook One Free Day Page ท่องเที่ยวหรือหากใครนะครับที่ต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆนะเข้าไปดูได้เลยใน ไอ จี เต้ underscore ธนิต